สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องงอแงนะครับผม เจอกันกับเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์ Douluo Dalu 3D พอดีเมื่อเช้านี้เราเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยว ชิบหายไววอดก็ได้นะไปกับการซุ่ม <laughs> อะไรนะ กายแท้วิญญาณยุทธหมดไปอีก30ใบ40ใบนะครับผมซึ่ง เจ๊งเลยผมไม่แนะนำให้ไปซุ่มนะเพราะว่าวันที่29มกราเนี่ย มันจะมี น้องหกปีกมาแล้วนะครับผมน้องหกปีก SP อ่ะเสี่ยวเหลินเสี่ยว 6P ล้างเทพมาแล้วนะ ก็เก็บกันไว้นะครับผมเหลือ20กว่าใบโอ้เซ็งเลย มันโมโหอ่ะเมื่อเช้ามันซุ่มได้แต่เกลือ แต่เราก็พอได้อะไรมาบ้างนิดหน่อยเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยแล้วก็ เราได้มาแล้วเราจะรีวิวตัวนั้นนะครับผม เข้าไปดูกัน ได้ บัตรสุ่ม SSR มา1ใบนะครับผมได้ตัวไหนเราจะรีวิวตัวนั้นนะครับไป ไปตุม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  โอ้โห เนี่ยมันได้มาแล้วมันก็มาซุ่มได้แต่ไอตัวพันเนี่ยโอ้ เป็นปู่ใบ่นะครับผม เมืองเซินจี ปู่ใบไปเราไปดูปู่ใบกัน ตัดเข้าไปดูปู่ใบเลยเนอะ มาเข้ามาแล้วเราก็เข้ามาดูกันปู่ใบนะครับผม ปู่ใบจะอยู่ทีมอะไรดี นี่ครับปู่ใบ เราจะมาดูกลยุทธ์ของเขาก่อน เราไม่ต้องดูมือใหม่นะครับผม ถ้าสมมุติใครมีปู่ใบแล้วก็จะมาแบบนี้เลย ไม่ต้องอ่าน skill ทีมแนะนำของปู่ใบก็จะเป็น ปู่ใบวงแหวน2วงแหวนแรกให้ใช้เป็นวงแหวน2แล้วก็ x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  นะครับผมแล้วก็หัวอูเป็น2 2 2แล้วก็1ตัวที่3เป็นนิ่งลงลงก็จะเป็น2 1 2 2ต่อมาตัวที่4เป็นไปเฉินเซียงนะครับหรือน้องทวินเทลของเรานั่นเอง ใช้เป็น1 2 2 1ตัวที่5เป็นเฟิงเซี่ยวเทียนหรือว่าหมาลมนะครับผม หมาลมใช้เป็น1 2 2 1ตัวสุดท้ายตัวที่6เป็น อ้าวซือคาแต่ในนี้เขาเรียกออสการ์ ก็จะเป็น1 2 1 2นะครับผม อันนี้คือทีมแนะนำ แล้วเราไปดูทีมที่ว่าที่เกี่ยวข้องในการ หลาย ๆ อย่างแล้วกันก็คือเรามาดูทีมที่เกี่ยวข้องนะครับผม ที่เขาใช้กันมากที่สุดนะ ฝึกยอดยุทธก็น่าจะเป็นด่านเนื้อเรื่องธรรมดาทั่วไป ที่เขาจะใช้ ปู่ใบ่ เป็นตัวนำหลักมีปูใบอยู่ในทีมนะครับ และดีที่สุด ผมจะแนะนำแค่ทีมเดียวนะ ทีมอันดับ2อันดับ3ผมไม่แนะนำนะครับผม ทีมยอดยุทธ ก็จะประกอบไปด้วย เย่กวนนะครับก็คือ เบญจมาศ ยี่ซิงเทียนนะ เย่เทียนเหิง จะเป็น มังกรฟ้าทรราช แล้วก็เซอร์หลงหอกงูนะครับผมแล้วก็ปูใบปูกระดูก แล้วก็ ฉลามแสนปี วงแหวน อันนี้วงแหวนก็จะตาม เย่กวนจะเป็น2 2 2 2 3ตัวแล้วก็ X มังกรฟ้าทรราชเย่เทียนซิน ก็จะเป็น2 2แล้วก็ X เซอร์หลงก็จะเป็น1 1 1แล้วก็ X นะครับผม ปูใบเมืองสันจีก็จะเป็น1 1 1แล้วก็ X กูหลงก็จะเป็น1 1 1แล้วก็ X นะครับผม X นี่ก็คือใส่อะไรก็ได้นะครับฉลามแสนปีเซลไปก็จะเป็น1 1 1แล้วก็ X มา อันดับต่อไปก็จะมาเป็นศึกชิงสำนักนะครับผม ทีมอันดับหนึ่งที่ว่ามีปูใบเข้าไปด้วยก็ประกอบด้วย ถังเฉินวงแหวน1122ถังซานอาวุธลับนะครับผมแล้วก็เมืองเซินจีก็คือปูใบนั่นเอง ก็จะเป็น1 1 1แล้วก็1ตามมาด้วยปูกระดูกกูหลงก็จะเป็น1 2 1 1แล้วก็นิ่งหลงหลงเป็น2 1 2 1นะครับผม หลงหลงผมจะมีอะไรแนะนำอย่างหนึ่งว่าต้องใช้เป็น วงแหวนที่2อะ ใส่วงแหวนที่1ไปเลย น่าจะดีที่สุดแล้วครับผมเพราะว่ามันเด้งเลือดตลอด ก็ตามมาด้วยตัวที่6ก็จะเป็นนิ่งเฟิงจื้อก็จะเป็น1122นะครับผม อันนี้สำหรับศึก ชิงสำนักมาต่อไป สังเวียนระดับสูงนะครับผม น่าจะเป็นการต่อสู้ PVP ข้ามเซิร์ฟอันนี้ ก็ประกอบไปด้วย ทีมอันดับหนึ่งประกอบไปด้วยตัวแรกก็จะเป็นถังซานค้อนห้าวเทียนนะครับผม ซึ่งสายฟรีหมดสิทธิ์นะครับผม5ดาวแดงเติมเป็นแสนนะครับ ถ้าตอนเปิดใหม่ๆวงแหวน2 2 2และก็2นะครับผม เย่เทียนซิงครับผมมังกรฟ้าทรราชมาเป็น2 2 2แล้วก็ X นะครับผม ตัวที่3มาเป็นอาจารย์เอ้อหลงนะครับก็มาจะเป็น1 1 1แล้วก็2 <coughs> เมิงเซินจีก็คือปู่ใบ่ก็จะมาเป็นหนึ่งล้วนเลยนะครับผม สี่วง แล้วก็มาด้วยเยี่ยนก็เป็น 111 แล้วก็ X นะครับผม แล้วก็หลงหลงตัวสุดท้ายจะเป็นหนึ่งล้วนเลยนะครับผม หนึ่งล้วนนี่สายกลางโลออนเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นทีมถึกรอส่องตัว damage ตี โอเคนะครับ มาสำหรับทีมต่อไป ศึกราชาสังเวียนนะครับผม ทีมอันดับหนึ่งได้แก่ ที่มีอาจารย์ เอ้ย มีปู่ใบ่อยู่ก็คือได้แก่ตัวแรกได้แก่มาหงจิ้น เป็นสองล้วนนะครับผม ตัวที่สองเป็นจูจูชิง เป็นหนึ่งล้วนนะครับผม หนึ่งล้วนเลย หนึ่งสี่วง ตัวที่สามจะเป็นปู่ใบ่เองก็จะเป็นหนึ่งล้วนนะครับ ตัวที่สี่มาเป็นออสการ์ก็จะมาเป็น 1121 ตัวที่ห้าเป็นนิ่งหลงหลงก็จะมาเป็น 111 แล้วก็สองนะครับผม ตัวสุดท้ายเป็นถังซานย่าเงินคามนะครับ เป็นหนึ่งล้วนนะครับผม ศึกชิงราชาสังเวียนก็จะไปสู้อยู่ตรงชิงท็อป 32 มั้งเนี่ย น่าจะใช่ ศึกราชาสังเวียนอะ มายกพลท้าดวลนะครับผม ยกพลท้าดวลก็จะอยู่ข้างไอ้ศึกเมื่อกี้เนี่ย อยู่ข้างๆกันนะครับผม ยกพลท้าดวลมีทีมเดียวเลยนะครับผมที่เขาแนะนำมา ไม่มีทีมอันดับสองนะครับผม ตัวแรกประกอบไปด้วยไตมู่ไป วงแหวนที่ใช้เป็นสองล้วนนะครับผม สี่วง ตัวที่สองเป็นอ้วนไฟ เป็น X ล้วนก็คือคุณจะสรรหาวงแหวนอภินิหารอันไหนใส่เข้าไปก็ได้นะครับผม ตัวที่สามเป็นปูพิษ ปูพิษเป็น 1111 แล้วคือหนึ่งล้วนเลย ตามมาด้วยปู่ใบ้ก็คือ X ครับผม คุณจะสรรหาอะไรเข้าไปใส่ก็ได้ตามความพอใจ ตัวที่ห้ามาด้วยกูหลงนะครับ เป็นปู่กระดูกของเรานี่เอง ปู่กระดูก เห็นตัวยืนนิ่งๆอย่างนี้ เวล 70 ขึ้นไปนี่เจ๋งมากเลยนะ ประกอบด้วยการใช้วงแหวนคือ 1111 หนึ่งล้วนนะครับผม มาถึงตัวสุดท้ายของยกพลท้าดวลก็คือนิ่งหลงหลงจะเป็น 1222 เอ้ย ทีมนี้มันใช้ยังไงวะ เพราะวงแหวนที่สองใช้สองนี้มันจะไม่ใช่เด้งเลือดแหละ อันนี้ไม่รู้นะครับผม ใครชอบทีมไหน หรือมีจัดทีมกันแบบไหนก็มาดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆได้นะครับผมในพวกนี้ อันนี้แค่เอามาแนะนำเพราะผมเปิดได้ ผมก็เลยลองมารีวิวมาแนะนำดู เพื่อใครจะใส่แบบไหนก็ลองดูกันนะครับผม ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ ไปละ บาย